เฮ้ยเคลียร์ซีใส่ด้วย
ช่างไทยช่างไทย
เฮ้ยหิวอ่ะมี ของเด็ดๆกินไหม
มีเดี๋ยวพี่หามาให้
จัดไป
โอเค
เพื่อน
เราเห็นคอกหมูป่าว่ะ เราดูแล้วจะเอาอะไรไปให้มันกิน เนื้อหมูตามมาตามมา เฮ้ยอยู่ในป่ามีเนื้อหมูด้วยว่ะ เฮ้ยเจ้าหมู มีเนื้อหมูไหม ฮะอะไรนะ เนื้อหมูอยู่ข้างบนเหรอ ไหนวะ ฮะอยู่อีกทางนึง มามา อยู่ไหนเนี่ยเนื้อหมูเห็นไหม อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ย นี่ไงแต่เนื้อหมูสดๆมันแล้ว เอาเอาไปให้มันทำอะไรกินกันเถอะไป
เฮ้ย ได้อะไรกินวะ
เฮ้ยนี่ไง ลูกลูกใส่เมือน เออ
<laughs> มึงได้มาจากไหนวะ
กูไปเอามาในป่าเว้ย
เพื่อน เฮ้ย โห
เฮ้ยทำอะไรกินวะวันนี้
เนื้อหมูจัดไปเนื้อหมูย่าง
เฮ้ยได้ยินเสียงนกไหม อ่ะอ่ะฮะ
ได้ยินว่ะ
กินไข่
อยากกินไข่นกว่ะหาได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาพวกไข่นกไข่อะไรมาให้มึงกินนะนะอยู่แถวนั้นแหละ
<laughs> จัด จัดไป
โอเคเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยนั่นเสียงนก ไปเราไปเอาไข่นกกันเถอะ เป็นนกอะไรวะอยู่ในนี้ นกนก ไข่อยู่ไหนฮะอยู่ข้างล่างแถวนี้เหรอเอ้า ดูกันเถอะ ไหนวะ แถวนี้หรือเปล่า ทำไมมันสักๆวะ น่าจะแถวนี้แหละเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย ที่ไข่ด้วยวะ มันไข่นกจริงๆด้วย เราต้องเอาไปซะแล้ว มันฟังออกไปแล้วนี่ ใครจะฟ้องนึง ก็ยังดีวะไป
เฮ้ยได้ไข่มาจากไหนวะ
ไข่นกอะดิรู้
โหทำไมโคตรใหญ่เลย
ตัวอะไร กินไปหมดแล้วเหลือฟองเดียวเอง
ไข่ ไม่มีเครื่องปรุงเลยว่ะ
เฮ้ย
ทำไงวะ
ไม่มีเครื่องปรุงเลยเหรอวะ
เอ้ย
เออกูมีต้นวิเศษ กูจะไปเอา
ไหนตัวสี่
เครื่องปรุงที่ต้นวิเศษรอกูแป๊บนึง
จัดไป
เราต้องไปเอาเครื่องปรุงที่ ต้นวิเศษในโลกกรูเม่ ต้นเครื่องปรุง จำได้เคยดูในการ์ตูน ไปเราไปหาต้นเครื่องปรุงกันเถอะมันจะมีอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยนี่มันเครื่องปรุงนี่หว่า ต้นเครื่องปรุงมีจริงด้วย ต้นอายิโนโมโตะรสดีเกลือ โอ้ ขอส่วนแบ่งหน่อยนะครับ โอ้ โอ้โห โลกกูไม่เนี่ยดีจริงๆเลย
เอามาจากไหนวะเจ๋งว่ะ
เอามาจากโลกกูไม่
เฮ้ยมีด้วยแล้วผมรู้ไหม
เออ ดูดิมีแต่ของดีทั้งนั้นต้นเครื่องปรุงอะ
อายิโนโมโตะรสดีเกลือ
ทิปโอ้โห
โอ้โหมีด้วย
เราจะได้ไปทำอะไรกินกันเถอะไป
ไป
ដាក់ប្រទេសថងបន្តិច
ដាក់ទីហ៎
អឺវាสดชื่นนะ OK เดอบาท เราเคยเพลิงพ่อง ដាក់ទៅ เยี่ยม OK เดอบาท เสียงถ้าต้อง
เฮ้ยไข่ทำอะไรดีวะ
เฮ้ยเรามีโค้กนี่หว่าเราไข่ทำ ไข่ต้มโค้กไหมวะ
เมนูไข่ต้มโค้กเฟี้ยวจัด
โอเค
โอเค
เดอบาทเดี๋ยวกูไปเอาโค้กก่อน
จัดไป จัดไป เลย
เห็นแข็งด้วยเพื่อความอร่อยอร่อย
ใส่เลยเนาะ
ละเปล่า
ใส่เยอะเลยเนาะ
ดีผมบอกเนาะ
มันจะกินได้ไหมวะ
ได้เรามันในพวกกระเพาะนรก
<laughs> จัดไปงั้น
โอ้โห
เอาเลยนะ
ยอดเนาะ ตีหน้าหมด มอง เรามันในพวกกระเพาะนรกอยู่แล้ว มาละกับบ้าน
ไปให้เนาะ
นี่ ดิอืม
เอามีดคนนะฮะ
พอแล้วครับ
ใช้ดีไหม
เดี๋ยวเย็นหนึ่ง
เนาะ
นี่ของเด็ด
พิสดารจริงๆ
อืม ทำไม
เออ นี่ก็ นี่ก็ไอ้ยมไทยตอนสุกเนาะ แล้วครับนี่ ไหนชิมดูดิ
จันเฮ้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยไปเอาลงมาได้ ตีมา มาเลือดตีมาเลือดตี ยาวเลยเทียบยาว
ไข่ ตุ๋นโค้ก
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยมาก เฮ้ยตากล้องมากินด้วยกันเด้มากินด้วยกัน ผมชิมแล้ว ลูกอาจจะโลกเนี่ย
แต่กล้องอยู่จริงอยู่จริง
ลองมากินด้วยนะครับ นี่ครับ นี่
โหร้านจัด
กินได้ไหมครับเนี่ย กินแล้วเงียบไหม อร่อยมาก ในระดับ กระเพาะนรก
อะไรอะไร ลองดู
มุนเจออันเต อร่อยมาก
เอา
เอาไหน
ทีละคนเลย
ไข่นรกครับ
ใครนรกต้องกินทีละคน
ทีละคนนะครับ
ไม่เอาตะกลองมาลงนรกแบบนี้
ต้อง ต้องกินทุกคนต้องกินทุกคน
นี่นะครับอร่อยครับ
เฮ้ยคนดูราอะไร มากินดิ
มากินด้วยกัน ทำกินเองก็ได้ ระวังเข้าโรงพยาบาลไม่รู้ตัวด้วย หวานมากเลยเนี่ย อือหือ
เงียบบอกว่า
ง่ายเนอะ ปิดคลิปอย่างเรา
อืม ระวังไปฝึกเบียร์อะไรเนี่ย
ไหน ตักง่ายๆนี่
เนี่ย สีแดง
ปิดคลิป
เอา
มังลายกินได้โอเค
ขอฝาก
ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง OK เดอบาทด้วยครับ
โอเคเด้อบาท
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดตีกระดิ่งกระดิ่งด้วยนะครับ
จริง
โอเค